โอเคครับก็ ไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะเมื่อกี้ลืมสอนตั้งค่าไปเป็นอะไรคลิปแล้วลืม เนี่ยยกตัวอย่างอย่าง cursor ผมเนี่ยครับ ผมจะตั้งค่านะครับ cursor ให้มันยาวๆอย่างเงี้ยปกติมันจะ เส้นสีแดงนะครับที่ตามกับ cursor ใน x กับ y มันจะไม่เต็มจอนะแต่ผมชอบให้มันเต็มจอ เวลาเราเล็งเงี้ยเล็งทั้งกระดานเลยมันก็จะ ง่ายนะครับวิธีการตั้งนะครับทำไงนะครับ วิธีการตั้งนะครับ มาใหม่นะครับ ไปที่จอพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกเมาส์ขวาครับคลิกขึ้นมา Option ครับ คลิกขวา Option มาละนะครับ Cursor Size นะครับก็ปรับขนาดนะครับ ดันไป100แล้ว ก็ดันไป100หมด ครับ พวกนี้ตั้งทั้งหมดนะจะเอา Display ก่อนนะ ครับแล้วก็ Display File Tab นะครับ ก็คือ หน้าจอนะครับให้มันเป็นสีอะไรนะครับเราสามารถเลือกสีได้นะเลือกสีพื้นหลัง เล็กอย่างเงี้ยเลือก จางๆหน่อยก็ได้ ไม่ให้มันมืดมากนะครับ กด Apply เนี่ยจอเราเปลี่ยนแล้วนะ ว่าบางที สว่างไปนะผมไม่ชอบผมชอบสีดำ แบ็คครับเหมือนเดิมแหละ ผมชอบเหมือนเดิม ก็ Open and Save นะ ก็ เปิดได้กี่ไฟล์นะครับแล้วก็ จะเซฟ เป็นเวอร์ชันอะไร ตอนนี้ที่ผมใช้เป็น LT 2021 นะครับ 2021 มันเซฟได้ เต็มที่นะครับ เป็น AutoCAD LT 2018 แต่จะให้มัน ไปใช้คนอื่นได้ก็ตั้งให้มัน ดูล้าหลังนิดนึงนะก็ 2010 2007 2013 อะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งให้มัน เก่าๆหน่อยเวอร์ชันเก่านิดนึง 2010 แล้วกันนะ Auto Save นะครับ ทุกๆกี่นาทีนะ เขียนไป ไฟดับนะ5 ที 5 ทีก็ ของผมเป็นโน้ตบุ๊กนะ ไม่จำเป็นต้องเซฟบ่อยก็ได้นะ พอตรงนี้ก็เรียกเครื่องพอดนะ ไม่เป็นไรก็ข้ามไป ก็ไม่มีอะไรนะครับ หน่วยนะครับ การใส่หน่วยก็นะครับ ในจอเป็นนิ้วนะ เลยเราเขียนมาเป็นเซนติเมตรก็นะครับ ตรงนี้ dark นะครับ ความใหญ่ของสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไว้กลางๆแล้วกันครับ เล็กมากก็ปวดตานะ มองไม่เห็น นี่เหมือนกันนะ ผมใช้กลางๆเนาะ สีนะครับ สีของ Auto Snap นะครับ ตัวนี้ เราสามารถเลือกสีได้นะ อยากให้มันเวลามันจับจุดหรือจับ reference ตัวอื่นแล้ว เราจะคลิกเนี่ยเข้าไปใกล้แล้วต้องการสีอะไร การให้มันเป็นสีอื่นก็ได้ครับตั้งได้นะครับ selection เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วนี้ก็ไซส์นะครับ ขนาดของไอ้ตัวความยาว ต้องการให้ยาวผมก็ดึงสุดเลยนะ ต้องการให้มันสุดหน้ากระดานนะ นี่ก็เป็นการเข้าไปตั้งข้อมูลเบื้องต้นนะ ก่อนจะเขียนนะ ปกติก็ลืมสอนไปนะ ว่าเราต้องตั้งนะหน้าจอนะครับ แล้วก็ตั้ง snap ตัวนี้นะครับ ให้มันเหมือนกันซะก่อนนะ ไม่งั้นมันก็เครื่องคุณกับเครื่องผมมันก็จะไม่เหมือนกัน ลากมาเอาหน้าจอคำสั่งมันไม่เหมือน อะไรก็ไม่เหมือนนะ พอทำใหม่ๆมันจะงงนะ แล้วก็ถอดใจนะ เราก็จะเลือกทำนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ